สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเข้ารหัสช่องสัญญาณ ซึ่งมีทั้งหมดสองตอน วันนี้สำหรับตอนแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรหัสบล็อกเชิงเส้น โดยสิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเมทริกซ์ตัวกำเนิด แล้วก็เมทริกซ์พาริตี้เช็ค แล้วก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับระยะทางน้อยสุดของของรหัส ทั้งสองอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันสำคัญยังไงต่อการเข้ารหัส การเข้ารหัสแหล่งต้นทางนะครับ เข้ารหัสแหล่งต้นทางก็คือสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อบทที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่า source coding นะครับ การเข้ารหัสแหล่งต้นทางจุดประสงค์ก็คือเพื่อกำจัดความซ้ำซ้อนของข้อมูลก่อนที่เราจะส่ง อย่างเช่นเรามีข้อมูลหนึ่งล้านบิต เราก็จะทำการเข้ารหัสแหล่งต้นทางให้มันมีจำนวนบิตน้อยลงเหลือหมื่นบิตหรือแสนบิต เพื่อช่วยลดจำนวนการใช้แบนด์วิดท์เพราะว่าจำนวนข้อมูลเราน้อยลง แล้วก็ลดเวลาที่ใช้ในการส่ง เพราะว่าจำนวนมันน้อยลงนะครับสำหรับการเข้ารหัสช่องสัญญาณ จะมีวัตถุประสงค์ต่างจากการเข้ารหัสแหล่งต้นทางนะครับ การเข้ารหัสแหล่งต้นทางมีวัตถุประสงค์เพื่อลดจำนวนบิตที่จะส่ง แต่การเข้ารหัสช่องสัญญาณมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเราส่งข้อมูลหนึ่งร้อยบิต ปรากฏว่าระหว่างทางที่ส่งมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นสามบิต ที่ปลายทางก็สามารถถอดรหัสข้อมูลแล้วแก้ไขกลับมาให้ถูกต้องได้โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักของการเข้ารหัสช่องสัญญาณ ก็คือเพื่อลดผลกระทบที่เกิดจากความบกพร่องของช่องสัญญาณ ที่เกิดจากสัญญาณรบกวน การแทรกสอด การจางหายนะครับ fading สำหรับรหัสช่องสัญญาณจะนิยมนำมาใช้ในระบบสื่อสารดิจิทัลทุกชนิดนะครับ ลองสังเกตดูได้ทุกแอปพลิเคชัน อย่างเช่นในมือถือก็จะมีรหัสช่องสัญญาณอยู่นะครับ ทุกระบบดาวเทียมหรือระบบฮาร์ดดิสก์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะมีการเข้ารหัสช่องสัญญาณทั้งหมด เพราะว่าสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าช่วยเพิ่มสมรรถนะโดยรวมของระบบได้มากกว่าระบบที่ไม่ใช้การเข้ารหัสช่องสัญญาณ การเข้ารหัสช่องสัญญาณมีสองประเภทนะครับ คือการเข้ารหัสรูปคลื่น waveform coding อันนี้จะเป็นการลักษณะก็คือเรารับข้อมูลที่เป็น waveform มานะครับ แล้วก็ทำการเข้ารหัสก็จะได้เป็น waveform ตัวใหม่ออกมานะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจหาที่วงจรภาครับ และทนทานต่อสัญญาณรบกวน ตัวอย่างของการเข้ารหัสรูปคลื่นก็จะมีเช่น antipodal signaling M M-ary signaling orthogonal signaling และ Trellis coded modulation ส่วนแบบที่สองก็คือการเข้ารหัสช่องสัญญาณแบบลำดับเชิงโครงสร้าง structure sequence ซึ่งจะมีการเพิ่มบิตเกินเข้าไปในลำดับบิตเดิมนะครับ ก่อนที่จะส่งไปยังปลายทาง ซึ่งไอบิตส่วนเกินที่เราเรียกกันว่า redundant bit นะครับ บิตเกินเนี่ยจะช่วย วงจรถอดรหัสในการตรวจหาและแก้ไขแก้ไขข้อผิดพลาดให้กลับมาถูกต้องได้อย่างอัตโนมัติ สำหรับเนื้อหาในบทนี้นะครับ เราจะเน้นเฉพาะการเข้ารหัสช่องสัญญาณแบบลำดับเชิงโครงสร้าง ซึ่งโดยทั่วไปจะเรียกกันว่า forward error correction code นะครับ หรือบางทีก็เรียกกันง่ายๆว่า error correction code อี ซี ซี สำหรับ สำหรับ เรา อี ซี ซี นะครับ ก็คือตัวแรกที่เราจะเรียนกันคือรหัสบล็อกเชิงเส้น นะครับ รหัสบล็อกเชิงเส้นก็คือเราจะรับข้อมูลจะถูกกำหนดด้วยพารามิเตอร์ เอ็น เค นะครับ ก็คือรหัสช่องสัญญาณที่แปลงบิตข้อความจำนวน K บิต นี่คือข้อความของเรานะครับ K บิต ให้ออกมาเป็นคำรหัสขนาด N บิต นะครับ โดยที่ N จะมีค่ามากกว่า K เสมอ เพราะว่าเราต้องการเพิ่มจำนวนบิตส่วนเกินนะครับ ก็คือจำนวนเนี่ย n ลบ k บิต เราจะเรียกมันว่าบิต parity บิต parity นี้จะเอาไว้ใช้ช่วยให้วงจรภาครับสามารถตรวจหาข้อผิดพลาดได้ ถ้าเรามีบิต parity ที่มีจำนวนมากพอ ก็อาจจะทำให้สามารถแก้ไขข้อผิดพลาดของข้อมูลให้ถูกต้องได้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเรามีบิต parity เยอะเกินไป มันก็จะทำให้จำนวนข้อมูลที่จะส่งไปยังปลายทางเยอะ นะครับ มันก็จะเราก็ต้องพยายาม หาสมดุลนะครับ ระหว่างจำนวนบิต parity ที่จะใช้ให้มันเยอะ หรือว่าความสามารถในการแก้ไขข้อผิดพลาด ให้มันพอดีกันนะครับ ทีนี้ในในที่นี้เราจะนิยามนะครับว่า ข้อบิตข้อความนะครับ หรือว่า message bit ก็คือแทนด้วย vector m นะครับ vector เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวเข้มๆนะครับ m เท่ากับ m หนึ่งถึง k ก็คือมีทั้งหมด k บิต ถูกเข้ารหัสเป็นคำรหัสนะครับ ก็คือ code word ตัว C นะครับ ก็มีตั้งแต่ ซี หนึ่ง ถึง ซี เอ็น ก็คือจำนวน n บิต รหัสบล็อกเชิงเส้นจะมีลักษณะง่ายนะครับ ก็คือมันจะเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ ก็คือ message bit ก็จะเป็นตัวมันเลยตัวมันเองเหมือนกันเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะมี parity bit นะครับจำนวน n ลบ k บิต ซึ่งหนังสือบางเล่มก็จะให้ parity bit อยู่ข้างหน้า บางเล่มบางเล่มก็จะให้ parity bit อยู่หลัง message bit อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับหนังสือเล่มนี้ ที่เราจะเรียนกันนะครับ เราจะให้ parity bit อยู่ข้างหน้า อันนี้ parity bit กับ message bit รวมกันเราก็จะเรียกว่า code word นะครับ ทีนี้อัตราส่วนระหว่างจำนวนบิตของข้อมูล K หารด้วยจำนวนบิตของคำรหัส N เราจะเรียกว่าอัตรารหัสนะครับ code rate นะครับ โดยทั่วไป code rate ก็อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง ก็ถ้ายิ่ง code rate เข้าใกล้หนึ่งก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าทำให้ redundant เรามี redundant bit น้อย ไม่เปลือง ไม่เปลืองจำนวนบิตที่จะส่งไปยังปลายทางนะครับ แต่มันก็จะมีความสามารถในการแก้ไขข้อผิดพลาดได้น้อย แต่ถ้า R น้อยๆ ก็แสดงว่าเรามี redundant bit เยอะนะครับ แต่เราก็จะมีความสามารถในการแก้ไขข้อผิดพลาดได้เยอะ อันนี้ก็ต้อง trade off เอานะครับ ทีนี้เรามาดูรู้จักคำว่า เมทริกซ์ตัวกำเนิดนะครับ G นะครับ ก็เขียนแทนด้วยเมทริกซ์ G นะครับ G เมทริกซ์ตัวกำเนิดชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ จะเป็นตัวกำเนิดที่ทำให้เกิดเป็นคำรหัส โดยทั่วไปเราจะนิยามเมทริกซ์ตัวกำเนิดเท่ากับเมทริกซ์ P แล้วก็เอามาต่อกับเมทริกซ์ identity matrix นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ อันนี้คือเมทริกซ์ P นะอันนี้คือ identity matrix ที่เรารู้จักกันนะครับ พอเราได้เมทริกซ์ตัวกำเนิดมานะครับ เราก็เอา M มาคูณกับ G คูณกันแบบเวกเตอร์นะครับเมทริกซ์เราก็จะได้เป็นคำรหัส C นะครับ โดยที่มีโครงสร้างอย่างที่เมื่อกี้นะครับ parity bit จะอยู่ข้างหน้า แล้วก็ message bit จะอยู่ข้างหลัง ถ้า code word มีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ message bit ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย เราจะเรียกมันว่ารหัสแบบมีระบบ systematic code ซึ่งเป็นสิ่งที่นิยมนะครับ เพราะว่าเวลาถอดรหัสมันจะทำให้ง่ายต่อการถอดรหัส